สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับกิจกรรมแข่งขันร่อนเวหาเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สองเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยจุดร่อนที่สองของมันเนี่ย เราสามารถกดแล้วก็กดเข้าท้าทายมาเลยนะครับผมมันจะบอกตำแหน่งนะ วันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับบริเวณนี้นะ ก็วันนี้ก็จะยากกว่าเมื่อวานนิดนึงนะครับก็คือมันมีจังหวะให้เรากดดีดตัวกลางอากาศนะครับผมก็คือถ้าเป็นเล่นในคอมเนี่ยมันจะเป็นตัว
元気がないの？私が作ったスパイシードリンク飲んでみて。
E เนาะถ้าเป็นมือถือเนี่ยก็น่าจะแตะที่หน้าจอ นะครับผมก็คือดีดตัวให้เก็บเหรียญให้ครบห้าเหรียญนะครับเดี๋ยวผมก็มีตัวอย่างให้ดูกันนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับ
シャキッとするよ。
ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการโดดวันที่สองนะก็พยายามเน้นอ่าเหรียญนะครับผมเน้นเหรียญให้ครบห้าเหรียญยังไงมันก็ถึง สามหมื่น อยู่แล้วนะครับถ้าเก็บครบห้าเหรียญเนาะ ยังไงก็ได้ครบสามดาวก็คือจะมีสามระดับใช่ไหมนี่มันก็จะครบทั้งสามระดับนะครับผม ก็เป็นแนวทางให้ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการโดดวันที่สองนะเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับการแข่งขันร่อนเวหาวันที่สามแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับผม